สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเราก็มีรถตู้เล็กมานำเสนอกันอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้นะ นี่ช่วงนี้ใครที่กำลังหารถตู้เล็กเอาไว้ใช้งานนะสบายเลยครับตัวเลือกมีเยอะนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับว่างบประมาณมีประมาณไหนนะครับแล้วก็ สภาพรับได้ไหมนะครับกับรถที่ผมมานำเสนอกันครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ คลิปนี้เป็นเจ้า Daihatsu Hijet นะครับ S200V ป้ายเขียวนะครับ เครื่องเป็นตัว K3 ครับเกียร์ออโต้ครับผม เครื่องช่วงล่างพร้อมใช้งานครับมีแอร์หลังครับพวงมาลัย power กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับภาษีเต็มครับเอกสารครบพร้อมโอนครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 195,000 บาทนะครับดูรถได้แถวกาญจนาภิเษกครับใกล้เดอะมอลล์บางแคนะครับใครสนใจก็ ติดต่อเจ้าของรถได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะ ก็ใครที่หาไม่เจอก็อยู่มุมล่างขวามือครับคลิกเข้าไปในลิงก์แรกนะครับนะก็จะมีรายละเอียดผู้ขายไว้ให้พร้อมครับผม นี่คันนี้สภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับใครที่ กลัวว่าบางคันจะเป็นรถเก่านะครับคันนี้ก็ดูแล้วสภาพค่อนข้างใหม่ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับนะข้างหลังก็ป้ายเขียวก็จะเป็นแบบโล่งๆนะ บรรทุกของได้สะดวกสบายครับใครที่อยากจะได้เอาไว้ขนของบรรทุกสัมภาระต่างๆครับหรือว่าจะเป็นสายแคมปิ้งนะก็ลองดูครับใคร ถูกใจก็นัดเข้าไปดูตัวจริงครับไปลองขับลอง test ดูก่อนครับเพื่อความสบายใจนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ